สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม วันนี้เรามาส่งข้าวยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับดัมซิ่งดินด่วน แล้วก็มาเจอ
นาคาครับ
เสี่ยแบงค์ครับ
สู้พี่วุฒิไม่ได้หรอกเดี๋ยวซื้อรถเอาเดี๋ยวซื้อรถเอา
<laughs>
คนชื่อแบงค์นี่รวยเด้
โอ้ รวยตรงไหน
รวยเลย
พี่วุฒินี่ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับ
อ้าวถามว่ารวยหยังรวยธุรกิจรวยอันใด
อืม
พอดี ข้าวแถวนี้หาซื้อไม่ได้
บอกให้
อยู่ในป่า
วุ่นให้
ได้ลูกชิ้นมา
เราไปเอิ่นเมียเรามากินเขา
ได้ลูกชิ้นมา
คุณนิน
นะครับ แล้วก็
มากินทอดลูกชิ้น
มีเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มเย็นๆเจ๊แบงค์กินเครื่องดื่มเย็นๆนะ
ครับครับ
จะได้มีเรี่ยวมีแรง
ครับผม
ผมกินนมไปแล้ว
ผมนี่พร้อมมานะผมเนี่ย
ผมกินนมตามอย่างนี้มาแล้วครับ
ผมกินนมตาหมีเลยครับ
กินนมตาหมีมาแล้ว
หนึ่งกล่อง หลักฐานอยู่หลังรถครับผม
เราเจอเสี่ยแบงค์นะครับ ครั้งล่าสุดอยู่ที่ถนนสาย
โอ้เอาแปะให้ด้วยแล้วตี
สตึก
ให้แปะให้ไหมประสัน
สตึกจอมพระ
เอาไว้ติดรถพ่วง
นะครับผม
เอาเบียร์
ครั้งนั้นที่เสี่ยแบงค์เนี่ยขับรถพ่วง
รถนี้มียัง
ตอนนั
รถวุ้นไม่มีหรอกไม่เคยให้เนาะ
้นเราเจอเป็นคณะเลย 7-8 พ่วงครับ ซึ่งโดนตำรวจทางหลวงสอยไป ใครจำได้ก็ คนนี้แหละ
ต้องให้ผมบอกราคาไหมครับ เท่าไหร่
<laughs> คงไม่ต้องบอกหรอก
มาเดี๋ยวติดให้
วุ้นเลือกติดเลยเอาผ้ามา
เอาเสร็จวุ่นแน็กเสร็จออก
โอ้ยมันติดตรงไหนได้
น้ำ
นี่น่ะ
นู่นมีอยู่สองข้างแหละที่ว่าง
เดี๋ยวมองไม่เห็น มองเห็นปะล่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็น
เห็นนะ ว่าไง
ตรงไหน
อุ้ยปีนเห็นของ
นี่ครับ นี่ระดับยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะนี่เบอร์หนึ่ง
อยู่ VIP เลยเด้น่ะ
เดิม
นี่เบอร์หนึ่งของภาคอีสานเลยครับ
ดูหนึ่งภาคอีสาน พี่เขาเป็นแรงบันดาลใจของหนู
รถดำซิ่งดินด่วน
เราถ่ายแต่คลิปแล้วจนเราจอยหมดเหรอ
เอายาอ้วนไหมเรากินนะวุ่น
พี่วุฒิวุ้นมียาอ้วนนะ
พี่เอาไหม
จริงเหรอ
สนใจไหม
ไป ไอ้นี้
ยากินแล้วมันจะมีเนื้อมีหนังนะ
แวะอนามัยขนาดมอนให้ผมให้เมียฉีดยาให้พี่วุฒิ
จริงเหรอ
จริงมีน้องเขา
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเด้กินนะแต่ไม่อ้วน
เอานั่นแหละถ้าวุ้น จะซื้อให้พี่วุฒิกินฟรีๆเลยวุ้นจะเป็นคนซื้อให้พี่วุฒิลองยา
ให้พี่เป็นคนทดลองยา
โอ้โห
เอาจริงๆ
ก็ได้
ให้ลองยาอีกว่ะ
ไม่คือ ไม่ใช่คือเขาขายแล้วทีเนี้ยใครกินก็อ้วนไง
จริงเหรอ
เพื่อนวุ้นผอม
เอ้ยเอาไอ้นั่นมาดูก่อน
ผอมกว่าพี่วุฒิอีกอ่ะ
เอา
เอายี่ห้อยาใช่ไหม
ไม่เอา รีวิวมาดูก่อน
เอารีวิวนะเอาถ้าพี่วุฒิเห็นพี่วุฒิจะแบบ
เออ
ครับ หนู
พี่วุฒิจะไอ้นี่เลย
สวัสดีครับผม ใครเนาะ อะไร
นี่ก็เพื่อนโดนหัว
บอ
ตอนเมื่อก่อนแห้งๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้วูกระปุกกระปิวูน่ารักนะจริง
จริงนะ
จริงมีเนื้อมีหนังขึ้น
เดี๋ยวอ้วนเกินอีกซวย
ไม่
ไม่เกินมันจะพอดีมันจะแบบว่าดูแล้ว มีน้ำมีนวล
2047
Number 2047นะครับ2047
พี่วุฒิถึง number เท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ 2,000 กว่า
ของพี่ทำกี่แบบแล้วพี่
แบบเดียว
แบบเดียวตลอด
พบกับผมตัวน้อยไรอ้อยครับ
ใช่ อันนี้เลย
เรามาดูคนดังแห่งอีสานใต้ติดสติกเกอร์นะครับผม
ว่าจะเปลี่ยนแบบเขาขี้เกียจเปลี่ยน อันนี้เลย
ถ้าใหญ่กว่านี้สวยเลยพี่ใหญ่กว่านี้สักหน่อย
นี่ไม่เอาอ่ะ
สวย
แบบใหม่ผมน่ะ
ตัวหนังสือน่ะ
มันมองไม่ชัดป่ะ
แบบใหม่ผมไม่มันไม่ค่อยไอ้นี่นะ
ไม่โอเคแต่ว่าไม่ได้ทำไปเลย
แบบนี้ก็สวยอยู่
ใช่นะ
ว่าต่อไปก็จะทำแบบนี้
ถ้าพูดในความรู้สึกผมนะมันเป็นติ๊กเกอร์แจก ไม่ต้องทำอะไรมากมายหรอก
นี่แบบใหม่
ถ้าเราลงทุนแบบ
ที่แบบใหม่
เออใช่
ที่
3M มันจะโอ้โห
ใช่พี่ถ้าเราติดรถเราเองอ่ะจัดเต็มได้อยู่
บุญไปเฮ็ด 3M น่ะโอ้ยบอก
ไหน
ว้าย
รู้บอกคุ้มไหม แต่ว่าร้านนี้เขาออกแบบฟรีนะพี่วู
มันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เนาะ
เขาออกแบบฟรี
นี่นะ
ใช่
โอ้แบบใหม่เสียตีนี่หว่า
นี่แบบใหม่
แบบใหม่
เดี๋ยวขาใกล้กลับก่อนค่อยขอเสียตีทีหลัง
เลยลง ก็เลยลอง
เอาเลยนั่นน่ะ
เอาของครับ
เอาเลย แบบใหม่รอบต่อไปสิเอาแบบมีรถนะ
ดีเล็กสายมัน มันเปล่า
มันครับของผมนี่
มันไหม
เจ้าของแบรนด์ครับ
ฮะ
มันไหม
มันอย่างเดียว
เรื่องคุ
เรื่องการ
ยแบบการ
แบบบน
เรื่องถ่ายคลิปนี่มัน
อ๋อ
แต่ที่บ้านไม่มัน
ที่บ้านไม่ค่อยมัน
อ้าวคือวางสั่นละบัดนี้
ไม่ได้เรื่อง ไม่มันเลย
เจ้าคือวางสั่นเต่า
เอา อาบน้ำแต่งตัวทาครีมหอมๆว่าสิไปหยอกผัวไปหอด
ไม่ดึงดูดเลยวะ
กรอกกรอกโอ้โห อากีบันเยอะบันจรอมติดเตอัน
บัน บาดรอมนี่ไหน
อ้าว หกล้อใครมาอีกแล้วนั่น
คนไม่โคเล็กมาหรือเปล่า
เขาเอามาอย่างไรคุย
เอามาปั้น
หกล้อมานะครับ
ดิน
วันนี้เสี่ยวุฒิจะพาเราไปดูอะไรเนี่ย ปฏิบัติการอะไรพี่เรียกว่าปฏิบัติการอะไร
โอ้ยกู้รถแมคโครแล้ว
กู้รถแมคโคร เสี่ยวุฒินี่เขามาตั้งแต่ตี 4ตี 5เลย
โอ้ยมาถึงนี่9 โมง
ว้า
คนพื้นที่เพิ่งรู้แต่พี่วุฒิมาก่อนน่ะ สุดยอดไหมล่ะ โอ้ปากกระโปรงกับคือบ่ปิด
ผมนี่ก็ตามกลิ่นมาเลย
มาได้เหรอวะ
นี่ครับบอ
ไม่ใช่
สอโชคมิ่งขวัญ
มาได้
เอา อ๋อ เอาลูกพี่ทำไมไม่ปิดฝากระโปรงอ่ะ
ไปได้
นี่
เอา
เป็นไงสับสองสับสี่ไปเลย
ไปแล้วครับ
ที่โหดเหรอ
สุดยอดดี
โอ้พลัง ขับเคลื่อนด้วย40
นู่นแหละครับ อยู่ข้างในนู่นแหละครับ
ไปก่อนเสียตี
ฮะ เสียแบงค์ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตามไป
อ่ะ
ตรงนี้อีกอะ
เดี๋ยวไปกวนครูนินก่อน คุณนินครับ อยากเจอหน้าจังเลยครับ สวัสดีครับ แล้วทำไมไม่ลงรถนี่
ร้อน
กินข้าวแล้วบอก
หนูกินแล้ว
มีเครื่องดื่มเป๊ปซี่ น้ำเครื่องชูกำลัง
ไอ้กิน
น้ำตาลสด เอาไหม
อ้วน
อะไรอ้วน
ที่พูดมามันมีแต่
ขนม ขนมแห้ง ปลาแห้ง ของแห้ง เอาไหม <laughs> มากวนนิดหน่อย มากวนนิดหน่อย
มันร้อน
ยังไม่ร้อนหรอก ลงมาเลย ครูนินบอกร้อน
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนฮะ
รมบ่
เอา พี่วุฒินี่เขาได้หลายช็อตแล้ว
โอ้ย ช็อตเดียว คลิปเดียวเลย
ตอนรถมาถึงพี่ก็ พี่มาถึงก่อนรถสองคันนั้นมาถึงบ่
มาถึงเขาก็ขุดกันแล้ว
อ๋อ เขาเริ่มปฏิบัติการแล้วพี่มาถึง
มาถึงเขาก็ขุดกันแล้ว
แล้วอยู่บ้านอะไรนะพี่
บ้านอะไรวะ บ้านพวงตึก
พวงตึก บ้านพวงตึก ตำบลตาตุง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ